นี่คือเวอร์ชั่นแปลเป็นภาษาไทยของบทความ Force Gurkha ห้า ดอปี สองพันยี่สิบหก พร้อมตอนจบสำหรับช่อง YouTube ของคุณครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราปี สองพันยี่สิบหก ได้นำการอัปเดตที่น่าตื่นเต้นมาสู่ผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและการลุยออฟโรดในอินเดีย กับการมาถึงของ Force Gurkha ห้า ดอรุ่นใหม่ทั้งหมดรถคันนี้เป็นที่รู้จักในเรื่องโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์และความสามารถในการไปได้ทุกที่ Force Gurkha เป็นชื่อที่มีความหมายเหมือนกับการลุยออฟโรดแบบจริงจังมาโดยตลอด แม้รุ่นก่อนๆ จะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มผู้ใช้เฉพาะ แต่รุ่น ห้า ประตูใหม่นี้กลับพยายามขยายฐานผู้ใช้ให้กว้างขึ้น โดยผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความสะดวกสบาย ทำให้เหมาะไม่เพียงแค่สำหรับเส้นทางสมบุกสมบันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเดินทางกับครอบครัวและการขับทางไกลอีกด้วย การก้าวครั้งนี้ Force Motor ตั้งเป้าที่จะดึงดูดผู้ซื้อ เอส ยู วี ที่ต้องการทั้งความสมบุกสมบันของรถออฟโรดและความสะดวกสบายของพื้นที่ใช้สอย Force Gurkha ห้า ดอปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรูปลักษณ์ทรงเหลี่ยมแบบดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ดีไซน์ยังคงซื่อสัตย์ต่อรากฐานเดิมด้วยเส้นสายที่ตรง แผงตัวถังเรียบและรูปลักษณ์ที่สง่างามบนถนนพร้อมเสริมด้วยความทันสมัยเช่นไฟหน้าเลดพร้อม ดี อาร์ แอล กระจังหน้าใหม่และกันชนที่แข็งแรงยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มบุคลิกที่ดุดัน ฐานล้อที่ยาวขึ้นช่วยให้เข้าออกสะดวกขึ้นสำหรับผู้โดยสาร และยังช่วยปรับสมดุลสัดส่วนตัวรถให้ดูลงตัว หน้าต่างบานใหญ่และตำแหน่งที่นั่งสูงทำให้ Gurkha ยังคงความเป็นรถที่เน้นการใช้งานจริง แต่ก็มีรายละเอียดเล็กน้อยที่เสริมความทันสมัยและความบึกบึน ภายในห้องโดยสาร Gurkha ห้า ดอปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการยกระดับอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นด้วยความยาวที่เพิ่มขึ้น รองรับผู้โดยสารได้ ห้าถึงเจ็ด คนตามการจัดวางเบาะวัสดุและการออกแบบภายในได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายและมีคุณภาพมากขึ้น รวมถึงติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ๆ เช่นหน้าจอสัมผัสพร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบปรับอากาศที่ดียิ่งขึ้น และเบาะที่รองรับสรีระมากขึ้น จุดเด่นยังคงเน้นความทนทานมากกว่าความหรูหรา Force Motor ยังคงให้ความสำคัญกับความแข็งแรงและประโยชน์ใช้สอยมากกว่าการตกแต่งเกินจำเป็น พื้นที่เก็บของมากมายและห้องเก็บสัมภาระที่ใหญ่ทำให้ Gurkha ห้า ดอเหมาะสำหรับการเดินทางไกลและการผจญภัยแบบโอเวอร์แลนด์ ด้านสมรรถนะ Force Gurkha ห้า ดอปี สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดหก ลิตรที่ผ่านการปรับแต่งใหม่เพื่อให้สมดุลระหว่างพลังและความทนทาน จุดเด่นคือแรงบิดรอบต่ำที่แข็งแกร่งซึ่งสำคัญต่อการลุยเส้นทางสมบุกสมบัน จับคู่กับเกียร์ธรรมดาที่ให้ความรู้สึกดิบและสนุกในการขับขี่ Force Motor อาจเพิ่มเกียร์อัตโนมัติเพื่อตอบสนองผู้ใช้ในเมือง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อยังคงเป็นหัวใจของเกอร์ค่ามาพร้อมดิฟล็อกเคสเกียร์ Low Range และความสูงใต้ท้องรถที่ยอดเยี่ยม ทำให้สามารถพิชิตเส้นทางหินโคลนลึกหรือทางชันได้อย่างมั่นใจ ในด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีเกอร์คารุ่นใหม่นี้ติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่ เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลังและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองมาตรฐานความปลอดภัยยุคใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องถอยหลังและฟังก์ชันช่วยขับขี่ที่ทำให้ใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น แม้จะไม่ได้เน้นฟีเจอร์ล้ำสมัยแบบ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมแต่เกอร์ค่า ห้า ดอก็หาจุดสมดุลระหว่างความดุดันและความทันสมัยที่จำเป็นได้อย่างลงตัว บนท้องถนนเกอร์ค่า ห้า ดอยังคงให้ความรู้สึกของรถออฟโรดแท้ๆด้วยช่วงล่างที่แข็งแรงและตำแหน่งการขับที่สูง มันอาจจะไม่ได้ให้ความนุ่มสบายเหมือน เอส ยู วี เมืองทั่วไปแต่จะมอบความมั่นใจอย่างเต็มที่เมื่อเจอเส้นทางยากลำบาก สำหรับผู้ซื้อที่อาศัยในเมืองแต่ชอบออกทริปผจญภัยช่วงวันหยุด รถคันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ความกว้างขวางของรุ่น ห้า ประตูยังทำให้ครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนสามารถร่วมสนุกได้โดยไม่ต้องลดทอนความสบาย การมาของ Force Gurkha ห้า ดอปี สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มความดุเดือดให้กับตลาด เอส ยู วี ไลฟ์สไตล์โดยเฉพาะคู่แข่งอย่าง Mahindra Thar ห้า ดอและ Maruti Suzuki Jimny แม้ว่าคู่แข่งอาจมีชื่อเสียงแบรนด์ที่แข็งแรงกว่า แต่เกอร์ค่าโดดเด่นในเรื่องความดิบความสามารถออฟโรดแท้ และการเป็นรถที่พร้อมลุยทัวริงระยะไกล สำหรับผู้ซื้อที่ให้ความสำคัญกับความสามารถและพื้นที่เหนือสิ่งอื่นใดเกอร์ค่า ห้า ดอคือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สรุปได้ว่า Force Gurkha ห้า ดอปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การอัปเดตรุ่นเก่าแต่มันคือการประกาศว่า ความสะดวกสบายและการผจญภัยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์วิศวกรรมที่แข็งแกร่ง ห้องโดยสารที่พัฒนาและความสามารถออฟโรดที่ไม่มีใครเทียบ เอส ยู วี คันนี้ถูกสร้างมาเพื่อผู้ที่ไม่ยอมจำกัดตัวเองอยู่เพียงบนถนนดำ มันเหมาะทั้งสำหรับสายลุยตัวจริงและครอบครัวที่แสวงหาความท้าทาย ทำให้เป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นภาษาไทยแบบสั้นกระชับสำหรับ YouTube Description ด้วยไหมครับ?